ก็สวัสดีทักทุกคนที่อยู่ทางบ้าน ไดมอนด์วี ก็ฉันมัน support เป็นได้แค่ support ชื่อทีมผมนี่แบบ จะแจกกูจะโยน โอ้โห แค่ชื่อนี่ก็แบบเสริมสร้างสิริมงคลในการที่เราจะลง rank very good อ้าวโอ้โห ภาพกูยังกับดินน้ำมัน มีคนมันมาเปิดป่าวะ เอ้ย มันอัปเดตใหม่ เดี๋ยวกูไม่ค่อยถนัด เรียบร้อย เรียบร้อยดิ จะหนีไปไหนจ๊ะ มันจะหนีไปไหนจ๊ะ มาทำไมล่ะโนโอ้ยกระตุก กระตุกอีก ไม่ต้องห่วงเพื่อนเอาเลย สวย นี่ไม่ทัน ทำไม หินใหญ่ขึ้นวะ อ๋อไม่เด้งด้วย เอ้ย เอาหน่อยเพื่อน สวย เอามาหน่อยสิ เอ้าโผล่มาจากไหนวะน่ะ สวยแล้วเรา โอ้โห โอ้โห โอ้ พี่ต้องรอด พี่บอกเลยพี่ต้องรอด พี่ต้องรอด <laughs> นี่ เออเออเออ จะเอาป้อมเลยเหรอ ก็กลับฐานกันนะ เอ้า ไม่โดน ล่างนี่จะ แล้วใครอยู่ข้างบนวะ เอ้า เข้ามาทำไม ลืมแมปเหรอ น่าจะลืมแมป ไม่ชินกับแมป มาดิ เออ เอ้า ลืมแมป <laughs> บอกเลยว่าลืมแมป อ๋อ วิ่งไปไหนเนี่ย เออ บอมบนเราแตกละ ลืมแมปแน่นอนอย่างนี้ เป็น เลือดไม่พอวะ ไม่ไหววะอย่างนี้ กลับบ้านด่วนเลย สวย เฮ้ย เอาป้อม เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เอา เข้ามาอย่างนี้ เข้ามาอย่างนี้พี่ชอบ เอา อุ้ย เออ โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถอยเลย มาเยอะถอย เอา ไม่ถอยด้วย เอ้ย ไม่ ปล่อยมันไป อะไรวะเนี่ย โอ้โห ขังไว้ก่อน
มันชอบแอบนี่มาเพื่อบ้านมัน
เอาเรียบร้อยดิอย่างเงี้ยเรียบร้อย เอ้าไม่
นี่เวลาคนไปยาวๆ
ขอป้อมก่อนขอป้อมก่อน
ตาอันน่ะหน้ามันก็ตาก็อย่างเงี้ย ตาไม่เอาไพ่ด้วยนะ บึ้นเกินแหละ เออ
ถอยกันเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะตะกิบตะกิบพ่อ
ตัวนี้แหละได้บอกเลย
ชอบพ่อแต่ไม่กิน
เอ้าหูขังใครเนี่ย ป้อมเลยป้อมเลยไม่ทันวะ เอาออกมาสิเอาออกมาเอา ชิบหายแล้ว ออกมาหน่อยเพื่อน มั่วมากตอนนี้มั่วมาก เอ้าแล้วไม่เอาป้อมเลยวะ โอ๊ย โอ้ย โอ้โหติดอะไรเนี่ย อะไร อ๋อ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร เอาไงต่อ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูบอกเลย เข้ามาที่เอา เรียบร้อยเพื่อนเอาอีกเอาอีกสวย เพื่อนหนีเพื่อนหนี โอ้ยเอ้า ขังไม่ทันด้วยเอ้า เปิดคลิปหมดแล้ว เรียบร้อยได้ตัวหนึ่งมันต้องได้สักตัวแล้ววะ ตัวไหนไม่รู้แล้วเอาสักตัวไปก่อนเอา <laughs> กระแทกโอ้ยเพื่อนเพื่อน สวยเพื่อนสวย เพื่อนสวยเพื่อนสวย เอา double kill เฉยเอา triple kill เฉย โอ้โห เอ้ย กูถามจริง Support very good.